วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาดูการผลิตรองเท้าแตะที่มีสีสันสวยงามแบบนี้นะครับผมโดยการนะครับผมใส่ผงสีขาวๆนี่นะครับผมลงไปหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็สองอย่างนะครับผมเสร็จแล้วก็เอามารวมในเครื่องเครื่องนี้นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็เติมน้ำสีเหลืองๆลงไปนะครับผมแล้วก็ทำให้เครื่องนะครับผมทำงานนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นเศษแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็เข้าไปบดรวมกันนะครับผมเสร็จแล้วก็น่าจะบีบอัดออกมาประมาณนั้นนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็สวมอันนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วพอดึงออกมานะครับผมก็จะกลายเป็นอ่ายางเละๆแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะเอาลงมานะครับผมเพื่อที่จะเอามาวางไว้ตรงอ่า แผ่นอ่าพลาสติกที่เขาเอาวางไว้นะครับผมเสร็จแล้วเขาก็ลากไปนะครับผมน่าจะเอามาใส่เครื่องบดอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือทำให้มันเป็นแผ่นเป็นแบนนั่นเองนะครับผมโอ้โฮดูดิก้อนใหญ่บักเอ้บเลยนะครับผมไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะดูดิแล้วเขาก็เอามายืดนะครับผมเสร็จแล้วเขาก็ใส่ผงสีเหลืองๆเนี่ยลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นผงอะไรถ้าเกิดน้องๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับผมแล้วเขาก็หมุนๆๆๆๆนะครับผมเสร็จแล้วเขาก็ตัดนะครับผมแล้วเขาก็ดึงออกมานะครับผมก็จะได้แผ่นบางๆแบบนี้นะครับผมก็เป็นรูปร่างมันวาวสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ช่วยกันดึงออกมานะครับผมแล้วก็เอามาทับกันไว้น่าจะประมาณ สามถึงสี่ แผ่นได้นะครับผมและทีนี้นะครับก็ตัดภาพมาที่คนนี้คนนี้ก็นั่งพ่นอะไรก็ไม่รู้เข้าไปในเครื่องนะครับผมแล้วก็เอาแผ่นสีเหลืองๆนะครับผมเข้าไปในเครื่องนะครับผมแล้วก็ตัดภาพมาที่คนนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเขาก็เอาอ่าแม่ทาบเปล่าเขาเรียกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผมเหมือนอ่าเอามาทาบแล้วก็เอามาตัดกรีดยางนะครับผมให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอามารวมกันไว้ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบหลายๆแผ่นนะครับผมรวมกันนั่นเองนะครับผมแล้วพอตัดภาพมาที่หนุ่มคนนี้นะครับผมก็คือเขาเอา ยางนะครับผมแผ่นสีฟ้าๆนะครับผมแล้วก็แผ่นสีดำนะครับผมเข้าไปในอ๋อตรงนี้ผมรู้แล้วมันเป็นแม่พิมพ์นั่นเองนะครับผมจากที่ต้นคลิปที่ดูไปนะครับผมแล้วพอเอามาหนีบรวมกันอย่างงี้ออกมามันก็จะกลายเป็นอ่าแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะกลายเป็นยางที่แบบว่าหนาขึ้นนะครับผมเหมือนกับแบบว่าทำให้มันหนาขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะเอาเข้าเครื่องตัดนะครับผมออกมาเป็นรูปร่างต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับผมเครื่องตัดนะครับผมก็จะเป็นอ่าเป็นรูปรองเท้าเลยนะครับผมซึ่งรองเท้านะครับก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าด้านซ้ายและด้านขวานะผมก็จะตัดตามไซซ์กันไปนะครับผมก็คือใช้เครื่องนะครับผมกดลงไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอามาเจาะรูอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะมีเป็นผู้หญิงนะครับผมพนักงานหญิงเจาะรูนะครับผมแล้วก็เป็นพนักงานผู้ชายนะครับผมก็คือเอามาทำแบบว่า เอาสีนะครับถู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 ให้มันเป็นลวดลายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วเขาก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะใส่หูหนีบของมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออกมาแบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเขาก็เอาใส่พลาสติกนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ล้างน้ำนะครับผมซึ่งแต่ละสีก็สวยงามสดใสมากเลยนะครับผมก็คือเหมือนแบบว่าอยากให้เราซื้อนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามีสีสันที่สวยงามมากๆเลยนะครับดูสิครับผมแล้วเขาก็เอาไปจุ่มในน้ำนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำอย่างสะอาดเลยนะครับผมแล้วก็เอาออกมานะครับผมแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับผมแล้วก็น่าจะส่งไปขายรอบโลกนะครับผมแล้วก็มีแบบสีดำกับสีอ่าเป็นสีแบบเขาเรียกว่าอะไรสีคลีนๆด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือเป็นแผนกที่แบบว่าจับหูรองเท้านะครับผมแล้วก็เสียบหูด้วยกันแล้วก็ใส่มัดอ่าถุงนะครับผมอ๋อรองเท้าแบบนี้นี่เองนะครับ ดูสิสวยเลย